ว่างี้อะไรลูก
เอ้ยหล่นแล้ว ชอบอ่ะลูกดูลอยน้ำลอยน้ำลอยน้ำเข้าฝั่ง ว้าว เอาให้น้องนั่งตรงนี้ เดี๋ยวก็หายหนาว มันเย็น
ปอปลาทีวี
มาเร็ว พ่อมาอยู่นู่นแล้ว เรามาห้องอะไรลูก หกแปดสอง
ชากิ
สอง อ้าว ไม่ได้ล็อกเหรอ ประตู คลืดคลาดไหนเดินเข้าไป ไปเร็ว เข้าไป ว้าว มีที่ทำครัว ไหน ห้องใหญ่พอสมควรนะคะ มีที่นอนเตียงใหญ่กับเตียงเล็ก อื้อหือ ระเบียงกว้าง จริงเหรอ ไหน ทะเลอยู่นู่น ว่าเราต้องเห็นพูแน่ๆเลยอ่ะ เพราะมันอยู่ตรงนี้ นี่ห้าง อยู่วิงนี้ เห็นทะเล เห็นทะเลฝั่งนี้ เข้าแล้ว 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 แม่เข้าแล้ว แม่เข้าไปดูอ่างละ มีโซฟา ใหญ่บึ้มโห ทีวีจอมันเริ่มเลยปะวาน ดูสิ เฮ้ย มีอ่างอาบน้ำด้วย โห ปลาดาวชอบเลยอย่างเงี้ย อืม มีโซนอย่างนี้ด้วยนะคะ เด็กๆก็จะชอบกัน ชอบไหมคะปะวาน
แปลกประหลาดมาก
ชอบเหรอ ไหน ชักโครกมีอะไรกลมๆตรงนั้นด้วยอะปะวาน ไปไหนมาไหนเราก็จะมีรถเข็นสองอัน แล้วก็กระเป๋าสีชมพูหนึ่งใบ ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมคะลูก
เวลาที่เปียมาพี่ก็ต้องอยากตรงนี้
งั้นหนูจะแอบตรงนี้เหรอ เดี๋ยวรอเล่น ฮะ ดูดิ ดูพี่เปียวดิ เฮ้ย นั่นคือที่นอนพี่เปียวเหรอ ว้าว ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ คุณแม่พร้อม คุณแม่มีแว่น เจ๊เจ๊เดินอีก ดูคุณพ่อ ดูคุณพ่อ คือชีวิตเราจะสุขสบายเมื่อเรามีรถเข็น ของเราพร้อม นี่นะคะ ปลาดาว ปลาดาว ปลาดาวนี่บอกเพื่อนๆก่อนนี่เรามีซูชิเรากำลังจะไปเล่นน้ำกัน ไปไหนคะ นี่คือทางเดินที่เรากำลังแบบกลับคอนโดใช่ไหมนี่เรากำลังจะเดินทางไปที่ทะเล ซึ่งจะมีประตูอยู่สองบานที่เขาบอกว่า เอากุญแจมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย นกอะไรปลาดาวดูที่เนี่ย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนกด้วยเหรอ
ย่านหัวไปละ
เอาต้องใช้การ์ดแต่เหรอ
อ๋อแล้วตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดแล้วนะครับ เล่นเพลินเลยปลาดาวเล่นเพลินเลย แล้วเราก็พักกันอยู่นะ พักกันอยู่ ตอนกินอะไรอ่ะ มาแล้วนะ
ว่างี้อะไรลูก
เอ้ยหล่นแล้ว นะ ว้าวเขาเรียกว่าอะไรนะคุณพ่อ ดักแด้ปะ
หนอน
หนอนแล้วประมาณนู้นเหรอ อ่ะพ่อกินหนอนเป็นเหรอลูก ไหนดูดิอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> ใจอะเนี่ยไอ้ปลาวาฬโหดจังเลยอะ อ๋อ ตอนนี้เราก็กินข้าวนะคะ ต้มยำข้าวผัดหม่าล่า อันนี้ก็มีงานแบบของเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้เราแบบอยู่ตรงหน้าหน้าหาดแบบ เลียบหาด ไปละออนไปแล้วเหรอลูก
นี่
ไปแล้วเหรอ
ใช่
ไปไหนอะ
เอาก็ไปเล่นจะไป
เดี๋ยวรอคุณพ่อกินข้าวเสร็จก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นน้ำทะเลกัน โอเคไหมคะพี่เบียว เนี่ยต้องโอเคแหละ โอเคก็ต้องโอเคแหละ พี่เปียวอ้วนขึ้นไหมคะเด็กๆ <laughs> ปิดเทอมแล้วนะ อ๋อ ลุย ว้าว
ได้อย่ามา
อ่ะปาดาวช่วยพี่เร็ว ปาดาวช่วยพี่เร็วปาดาวนู่นที่ตักลูกที่ตักปาดาวปาดาวครับ นู่นที่ตักไปที่ตักมาเร็วหนุนนกนกกินแล้วน่ะ นกเอาแล้วเฮ้ยนกเอาไปแล้วนั่นไปแล้วหนูไปวางตรงนู้นทำไมอ่ะห่วงยางเป็ดอ่ะเห็นไหม ไปเอาห่วงยางม้ามาเร็ว เดี๋ยวมีคนขโมยไปนะ เดี๋ยวรู้เรื่องไหมอ้วนว่ามันจะรู้เรื่องไหม ไปละไปละ
ได้อย่าพี่เอา
ไม่รู้เรื่องครับผม เข้าใจ แม่บอกให้ไปเอาห่วงยาง พี่มาวางมาเก็บไว้ก่อนเร็วค่ะ นี่ ไหนดูไหนดูบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ยามเย็น น่าจะประมาณห้าโมง เพิ่งซื้อเลยนะเนี่ยกี่บาทเนี่ยลูกอันเนี้ย
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ราคาน่ารักมิตรภาพสำหรับคนไทย อันนี้เห็นเรือไหมคะเด็กๆ นี่เรือยาวๆเนี่ย เรือผียาวๆเนี่ยเนี่ย เนี่ย คืนพรุ่งนี้นะคะ จะมีพลุ เรามานอนพัทยากันสามคืนสี่วันเพื่อที่จะมาดู เทศกาลพลุ fireworks อะไรนะคะลูก อืมบรรดาทำอะไรอ่ะ ว้าวบรรดาทำอะไรอ่ะ ตักทรายเหรอลูก อืม เด็กน้อย ในที่สุดนะคะปลาดาวก็ เอาชนะทรายได้แล้วนะคะ ตอนแรกไม่กล้าเหยียบทราย ลงทรายประมาณสักสามรอบได้ ปลาวาฬปลาวาฬต้องทำกับข้าวให้คุณแม่หรือเปล่าคะ
กับข้าวมันปิดแล้ว
อ่า กับข้าวปิดแล้วเหรอคะ แล้วแม่ก็
ใช่
แม่ก็เลยอดแต่สิทีเนี้ย อดกินข้าวไงปลาวาฬบอกว่าปิดร้านแล้ว
เราก็มาทำมาฝาก
ทำปราสาท ปราสาทเจ้าหญิงเหรอลูก
ใช่
โอเค ไหนทำให้แม่ดูซิ ต้องเอาทรายเปียก พี่เปียบอก ต้องเปียกน้ำก่อน อ่ะเดี๋ยวเรา เราขนอันนี้ไปตักทำปราสาทตรงนู้นกันดีไหมเปียว ไปไหม
หนัก
ไปไหมลูก
ไป
ไป ปลาดาว มาเร็ว ไปเลยกันค่ะ คุณแม่รออยู่ เดี๋ยวเราไปเล่น ไปเล่นขุดทรายกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เนินเลย
นอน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 มาเร็วๆ มานี่เร็ว พี่ปาวานวิ่งไปไหนแล้ว
แม่มันนิ่มมาก
ทรายนิ่มมากเลยเหรอคะ เฮ้ยปลาดาวคึกอะไรอะลูก โอ้เด็กน้อยตื่นเต้นเราจะต้องมาเอาทรายเปียกๆเพื่อที่เราจะทำเหมือนพี่เขาคนนี้ เห็นไหม มีหอยด้วยประมาณเปียต้องตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ทรายเปียก ทำปราสาทกันก่อนดีกว่า นี่วันนี้เราพักที่ตึกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนึง วิวทะเลนะคะ เป็นคอนโดมิเนียม ส่วนนี้เป็นโรงแรมฮิลตันนะคะ อ่า บรรยากาศดีมาก ดูมีเด็กๆเล่นน้ำกันแล้วด้วย ว้าว เด็กๆทำอะไรกันนะ ขุดทรายสิลูก อืม งั้นเดี๋ยวทำทรายไว้ค่อยเล่นก็ได้ เล่นน้ำก่อนก็ได้ปะ
หนาว
นะ ว้าว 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 เล่นแค่นี้นะลูกอย่าไปไกลนะ เนี่ย นี่ก็คือการเล่นน้ำของเด็กอายุต่ำกว่าสามขวบนะครับ ประมาณชอบอ่ะ ประมาณชอบ ว้าว ไปไกลโน่นเลย เดี๋ยวประมาณต้องรอคุณพ่อนะลูก
หนูทำเก่งอ่ะ
ไหนหนูทำยังไง หนูทำยังไง หนูทำยังไง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ประมาณค่อยๆนะ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เด็กๆ อันนี้อยู่ใกล้มือมากเลยนะ แป๊บเดียวก็จับถึงแล้ว ประมาณ ดูน้องหัวเราะ ดูน้องหัวเราะ
ลอยนี่เลย
ลอยมาไหน ลอยมานี่เลยเหรอ เฮ้ย ไหนแม่ดูดิ เฮ้ย <laughs> ใช่ปะเนี่ย สนุกปะลูก หนาวไหมคะ ไม่หนาวเหรอ แม่เย็นเย็น ลมแรงดูสิเนี่ย ว้าว ว้าว มาอีก มาอีก ว้าว เฮ้ยนี่เขาเรียกปลาวาฬเกยตื้นหรือเปล่าลูก เฮ้ย ปลาวาฬเกยตื้นหรือเปล่าเนี่ยอ้าเอออยู่ตรงนี้แหละดีแล้วลูก เฮ้ยอยู่ตรงนี้แหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาวาฬเกยตื้นจริงๆด้วย นี่พระอาทิตย์กำลังตกดิน เห็นไหมคะพระอาทิตย์ นี่พระอาทิตย์กำลังตกดิน ดูน้องสินะน้องก็ชอบ
น้ำเค็มมากอร่อย
อะไรนะ
น้ำเค็มมากอร่อยมาก น้ำเค็มมากอร่อยมาก
น้ำทะเลเนี่ยนะอร่อยมาก ใช่ป่ะเนี่ย ชอบกินน้ำทะเลเหรอลูก มันเค็มปี๋เลยนะ แม่ว่ามันเค็มปี๋เลยนะ
ประวันดูพี่เขาเล่นอะไร
ไหนไหนไหน โอ้ประมาณนู่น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 บานบานดู banana boat ลูก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็น banana boat ไหมคะ ว้าวโอ้โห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  เขาไปเร็วเลยอะประวาน เขาไปเร็วเลยอะดูดิ ดูดิ ประวานกล้าเล่นเปล่า ประวานกล้าเล่นเปล่า
ให้แม่แป๋วเล่น
ให้แม่เป่าเล่นเหรอ โอเค เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดู อ่า เดี๋ยวเราเล่นกันเล่นน้ำกันก่อนนะคะ อ่าปลาดาวก็ไม่เล่นแล้วนะครับ น้ำปลาดาวไม่เล่นแล้ว ปล่อยพี่ปลาดาวปลาวานเล่นละ ไหนตักซิแม่แม่ช่วยตัก นะตักอย่างนี้ลูกตักอย่างนี้ฮุบ ปิ้ว ฮุบ ปิ้ว ตักทรายปิ้วเฮ้ยชอบชอบชอบ ปลาดาวชอบปลาดาวชอบตักทรายแฮะ เฮ้ย จริงจังไว้เองฮะ เดี๋ยวแม่พาสร้างภาษาลูก โอ้ อ๋อ ใครจะเต็มก่อนกันเราเราเราใครจะเต็มก่อนกันแม่เต็มหรือเปล่าแม่เต็มหรือเปล่าชู ชู ยู ยู แม่เต็มก่อนแม่เต็มก่อนแล้วมะเนี่ยแม่เต็มก่อนแล้วมะเนี่ยตบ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  อ๋อ เอาไปไหน เอาไปไหน เอาไปอุ้ย เขาจะก่อปราสาทไงอันนี้ดูพี่เปียวดูพี่เปียว อ่าปาปาดาต้องทุบก่อนลูกดูพี่เปียวดูพี่เปียว ทุบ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 
ไม่รู้เป็นหรือเปล่า ไม่รู้ไม่น่าเป็น
ดูสิ
ไม่น่าเป็นเป็นนิดเดียว
เอ้ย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 ว้าว สวยนิดหน่อยปราสาทล่มเลยดูสิสวยนิดหน่อยสวยนิดหน่อย ดูประวานไปตามคุณพ่อที่เต็นท์นะครับ เดี๋ยวให้พี่เปียวสร้างปราสาทคนเดียว เดี๋ยวดูพี่เปียวทำนะคะ เออ หมุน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  ปลาดาวปลาดาวลอยน้ำในทะเล ยิ้มหวานก่อน เร็วพี่หวานกันเร็ว ดูดูถึงละ คลื่นซัดเข้าฝั่งแล้วมานี่มา วู้ อ้าย
ไปเลย
นี่ชนแล้ว ไป ชนพ่อนี่เอ้ยชนพี่เปียวนี่ ไปเอามาชนกันนี่ชนกัน บ๊ายบาย ฉันจะลอยไปทะเล คอยดูนะ มานี่สิ ดูดูคลื่นพามาคลื่นพามา ว้าวว้าว
บีบน้องมาบีบน้องมา เอออย่างนั้นแหละไปเลยไปเลยไม่ต้องมองพี่
บุ๊บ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  เอ้ย เฮ้ย ดุกดิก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 อ้าว
สบายเลย
ตะวันฝรั่งแอบถ่ายรูปหนูลูก หนูชี้สองนิ้วนี่นี่ทางนี้ทางนี้ปะดาทางนี้ปะวานทางนี้
ทางนี้หันหน้า
หันหน้านี่นู่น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 ลุงลุงถ่ายรูปหน่อยลุงถ่าย รูปหน่อย เร็วเร็ว เดี๋ยว ลุงถ่ายรูปหนูลูกชูสองนิ้วดิลูก เย้ ชูสองนิ้วให้ฝรั่งเหรอลูกให้ลุงจอน no no ลุงจอน no ลุงจอน ว้าวดึกแล้วเนี่ยเนี่ยทำอะไรกันอยู่เด็กๆพี่เปียทำอะไรอยู่ โอ้ขุดหลุมเหรอ เพราะว่าทำอะไรอยู่ลูก ทำอะไรอยู่คะ
ดำน้ำอยู่ค่ะ
ดำ ดำน้ำอยู่เหรอ โอ้ เอาประมาณนั่ง
เอ้ยเอาหนูหนู
ไหนไหนไหน โอ้เนี่ยขุดเพลินเลยปลาดาว ไหนแม่ดูสิ โอ้
พี่อาบน้ำแล้วก็พี่ก็ต้องอาบน้ำตรงนี้
ตรงนี้มันอาบได้ยังไงอะลูกมันหลุมมันเล็กนิดเดียวต้องให้พี่เปียมาขุดใหม่ ตัวนอนทำอะไร เราต้องคอยดูด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ปลาดาวทำอะไรอะ ตักน้ำเหรอลูกอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ได้น้ำหรือเปล่าแม่ดูสิ โอ้ได้ด้วย
ว้าว
ไหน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 เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร ดูสิดูสิดูสิเอาไปทำอะไรโอ้ no เทตรงนี้เหรอ เฮ้ย ไหน น้ำมันเค็มมาดิ อ่ะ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 ดูดูดูที่หนังค่ะเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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  หลุดมือแล้วเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เฮ้ยดูดิปลาดาวเลย เฮ้ย โอ้เก่งจังเลย โอ้โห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  อือหืออือหืออือหือโห โอ้โห น้ำทะเลมันจะเข้าไปในถังไหมเนี่ยลูก โอ้ สนุกเขาแหละ สนุกเขาแหละ อะไรลูก เดี๋ยวแม่เดินไป อ่ะไปเลยพี่เรียกแล้ว ฮึบฮึบอู้ ไม่มีน้ำอ่าไม่มีน้ำมาศูนย์ละแม่ทำให้มา อ่าแม่ตักให้แม่ตักให้ อ่าเอออ่ะไปโหเต็มเลย ไหวปะเนี่ย ไม่ไหวเทดิเทเท มันล้มละ โอ้โอ้ โอ้โอ้ไหวไหมเนี่ยโอ้ อ่าไม่ไหวอ่ะไปไปไป โอ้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  โอ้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  น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะดิมาดาว น้ำมันเยอะ โอ้ยตายแล้ว
ตัวนิดเดียวเลยยิ้วมาเกือบของ
เขินเลยทีนี้เขินเลย เขินเลย โอ้ โอ้โห พลังเยอะจังเลย
คนอย่างไร
เทใส่พี่เลย เทใส่พี่เหรอ อ่ะ อ่ะ
ให้พี่เทเองเนี่ย
อ่ะอ่ะพี่เทเอง ว้าว อันนี้กบพี่เหรอลูกกบพี่เหรอ
ประมาณเนี่ยมา
ประมาณประมาณกบพี่เหรอ โอ้โหอ่ะพอดาวฉี่ซะแล้ว <laughs> ฉี่แตกว้าย ว้าย พอยังอ่ะ โอ้อ่ะเดี๋ยวแม่จะต้องพาไป ไปที่พักแล้วนะลูกเดี๋ยวเราไปเล่นสระว่ายน้ำกันดีกว่าเนาะแม่ว่า มันมืดแล้วดูสิ มืดแล้วค่ะทุกคน นะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ อ้าว ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ฝังปลาวาฬเหรอ
ถ้าปาวานนั่งอยู่ไง
อ๋อนั่งอยู่เหรอเนี่ย
ปาวานปาวานอยู่ปา
โหทรายเต็มเลย
วานปาวานเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปาวานอยู่การ์ตูนอยู่ปาวานนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เห็นไหม
<laughs>
จริงโม้ไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ปะเนี่ยปลาดาวพี่เป็นไรเนี่ยปลาดาวดูพี่นี้พี่ทำอะไรเนี่ยพี่เป็นอะไรอ่ะไปขึ้นโอ้
ต่อไปลงน้ำ
ไปลงน้ำเหรอพี่ โอ้โห โหเป็นที่นั่งเลยอ่ะเออดูดูปลาดาวปลาดาวนั่งแล้วเอ้ย เออ อะไรของหนูเนี่ย อะไรของหนูเนี่ยฮึ โอ้นั่งทับที่พี่เหรอลูก อ้าวลุกเร็วลุกเร็ว เขาไปล้างตัวนู่นแล้วน่ะเขาไปล้างตัวนู่นแล้วน่ะ
ตาเอาด้วยใช่ไหม
อากบสิอากบเอาเอาเอาทรายกบปลาปลาดาวสิ ฮึบเอา
นั่งท่าอะไรเนี่ย
นั่งท่าอะไรเนี่ยนั่งท่าอะไรเนี่ย อ่ะช่วยกันฝังน้องสิ เอาแค่ตรงขานะลูก เดี๋ยวน้องตกใจ
เรา
เฮ้ย เฮ้ยมีทรายด้วยอ่ะมีทรายด้วยอ่ะ แม่ พี่เปียวแกล้งอะไรปลาดาวเนี่ยพี่เปียวแกล้งอะไรปลาดาวเนี่ย ดูสิ โอ้โห โดนกบเลย น่างงเลย
ตายไหมเนี่ย
ไหนแม่ดูดิ
ทำเรารู้แล้วใช่ไหม
โอ้โห ชอบป่ะเนี่ยไอ้งึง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 เฮ้ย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 
ดาว
เอาปลาดาวลุกขึ้น ปลาดาวลุกขึ้น อ่ะ
อ่ะ
อ่ะประมาณลุกเร็วอู้ อออออ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเป็นยักษ์แล้ว
แปลงร่าง
ล้างตัวไหม ไปไปล้างตัวพี่ไปนู่น โอเค ไปค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราล้างตัวแล้วเราไปเล่นสระว่ายน้ำที่คอนโดกันนะคะลูก เย้ โอ้ แล้วเราก็มาถึง คอนโดแล้วนะคะไหนป้ามาป้าดาวพร้อมไหมลูก หนูพร้อมไหมคะ เฮ้ยพยักหน้าด้วยไหนพี่นี่เราก็จะได้เรียนที่สระเด็กสระเด็กใหญ่อยู่นะพอสมควรแต่ไม่มีสไลเดอร์อันนี้ก็สระผู้ใหญ่ อ่าฮึบฮึบหนาวไหมเนี่ย แม่กลัวหนูหนาวเหรอ
เหนียว
หนาวอ่ะนั่งลงนั่งลง หนาว หนาวหนาวมานั่งกับแม่ก่อนนะ เออ แม่จะอนุญาตให้เล่นน้ำตรงนี้ประมาณห้าถึงสิบนาทีพอนะคะเด็กๆเพราะว่ามันหนาวมากตอนนี้ลมแรงเลยอ่ะตอนนี้ทะเลอยู่ฝั่งนี้อันนี้ตึก เฮลเซอร์ มาแกล้งเดี๋ยว อย่า อย่ามาแกล้งแม่แม่หนาว
ลงไป
แม่ไม่ลงแม่ไม่ลง แม่ไม่ลงอย่าหนาว ไม่เอาไม่เอา
วานละวันหนึ่งนะ
อ้าวพี่เปียวเก่งอ่ะไปเลยไปเล่นกับพ่อเลยไปเล่นกับพ่อเลย
ไป
พ่อลงไปพ่อลงไป ไป ลอยไปแล้วบ๊ายบาย เหมาะมากเหมาะมากดูดิ ลอยแม่จะส่งห่วงนี่ไปให้หนึ่งสองสามวิว สนุกสนานสนุกสนานพ่อสนุกสนานอากาศเย็นๆนะคะ โอ้โห เรื่องนี้ก็ลื่นนะดิโอ้โห วันนี้เล่นน้ำกี่ที่แล้วเนี่ยประวาน
ที่เลย
สามที่ทะเล สระว่ายน้ำอ่างอาบน้ำในห้องโอ้โหเพลินๆเลยปะดาวปะดาวเล่นพอลูกโอ้โห โ
จะไปวางอีก
อเค อันนี้ลูกอันนี้อันนี้ของเด็กอันนี้ของเด็กอ้าว ต้องใส่ตรงนี้ลูกใส่ตรงนี้ โอเคพอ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  เย้ ดาวเล่นสไลเดอร์ในห้องน้ำซะแล้วอ่ะเดี๋ยวเราอาบน้ำกันนะคะ <laughs> เน่แล้วเราก็อาบน้ำกันเสร็จแล้ว หิวใช่ไหมคะ
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวเราก็เลยต้องมาที่ไหนลูก
เซเว่น
ไปเซเว่นเดี๋ยวนะ ชิม แล้วเราก็มาหยุดกันอยู่ที่ร้าน ไก่ย่างนะคะผมแล้วก็บาร์บีคิวหมู แล้วก็ป้าใจดีอยู่หน้าเซเว่นแล้วนะคะอย่างเลยไม้สิบบาท ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ ไหนดูดิได้อะไรมาเนี่ย
อันนี้หนู
คุณพ่อซื้อของอยู่ในเซเว่น ไหนแม่ดูดิแม่ดูดิ
หนูอยากกิน
โอ้เจ้าหญิง
หนูแกะฮากิเตอร์ก่อนก็ได้
ประมาณ ว่าเดี๋ยวหมีเปื้อนขี้ฝุ่นนะลูก โอเคดีมาก ไหนทำอะไร
แกะฮากิเกอร์ก่อนแกะแกะฮากิเกอร์
ฮะ แกะสติกเกอร์ What is sticker ฮะ
หนูชื่อ ชื่อชื่อ
Hello Kitty Hello Kitty
ปอปลาทีวี